Lady Finger Homemade หาซื้อยากใช่ไหม ทำเองสิครับ หลังจากที่แชร์สูตรทีรามิสุไปนะครับ มีคนถามว่าแล้ว Lady Finger ทำยังไง วันนี้ไปทำ Lady Finger กันครับ เดี๋ยวเราจะแยกไข่ขาวกับไข่แดงนะครับ เดี๋ยวเราจะตีไข่แดงกับน้ำตาลทรายก่อนนะครับ หลังจากที่ใส่น้ำตาลทรายไปแล้วรีบตีทันทีนะครับ เพราะว่าน้ำตาลทรายมีคุณสมบัติดูดความชื้นในไข่ ถ้าไม่รีบตีนะครับ ไข่แดงจะเป็นไตนะครับ จะใช้ตะกร้อมือธรรมดาก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นตีไฟฟ้าแบบนี้ก็ได้นะ เวลาที่เราตีไข่สังเกตนะว่าสีไข่แดงเนี่ยจะเริ่มเป็นสีนวลมากยิ่งขึ้น หรือสีสว่างมากขึ้นนะ นี่นะครับ จะเห็นว่าสีเนียนแบบนี้เลยนะครับ สีนวลเลย อันนี้ใช้ได้แล้วน้ำตาลละลายดี ตะกร้อนะครับ ผมใช้ร่วมกันนะ เมื่อกี้ตีไข่แดงมันมีไขมันนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราตีแมลงเนี่ย ตัวตะกร้อจะต้องสะอาดเลยนะ จะต้องไม่มีน้ำมัน ต้องไม่มีไขมัน เพราะฉะนั้นก็ ล้างให้สะอาดนะครับ แล้วก็เช็ดแห้ง เราค่อยๆใส่น้ำตาลลงไปนะครับ ให้ได้เป็นตั้งยอดอ่อนแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะนำเมอแรงนะครับ ส่วนหนึ่งมาผสมกับไข่แดง เพราะว่าไข่แดงตอนนี้หนืดนะ ถ้าเกิดเอาไปเทเลยเนี่ย เดี๋ยวตัวไข่ขาวมันจะฝ่อ เพราะฉะนั้นวิธีการนะครับ เราก็ตักเมอแรงส่วนหนึ่งนะครับ ใส่เข้าไปในไข่แดงนะครับอ่าเมอแรงใส่เข้าไปในตัวไข่แดง เพื่อจะทำให้ไข่แดงมันเหลวมากยิ่งขึ้นเท่านั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาพอเราไปผสมกับเมอแรงมันก็จะผสมง่ายใช้เวลาน้อยนะเหลวแล้วนะครับ ผมก็เอามาใส่ในเมอแรงเลยนะ จากนั้นนะครับก็ตะล่อมนะครับ ให้ส่วนผสมของไข่แดงกับเมอแรงนะครับ ให้เข้ากันเลยนะครับ ร่อนแป้งเค้กลงไปนะ เราก็จะร่อนไปแล้วก็ค่อยๆตะล่อมนะครับตะล่อมให้ส่วนผสมของแป้งเค้กเข้าไปในเนื้อไข่นะครับ ก็จะจะได้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปใส่ถุงบีบกันเลยนะครับ บีบ นี่นะครับอันนี้ผมก็ตัดใหญ่นิดนึง ถ้าใครมีหัวบีบนะครับก็สามารถใช้หัวบีบนะครับหรือไม่มีก็ตัดตรงๆแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะ ผมจะเอาตัว ตัวเนื้อของ Lady Finger นะครับแตะตรงข้างล่างนิดนึงนะครับ กันไม่ให้ตัวแผ่นรองอบของเราขยับนะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันก็จะเลื่อนไปเลื่อนมา เสร็จแล้วเราก็โรยไอซิ่งลงไปนะครับโรยให้ทั่วเลย เราก็จะอบที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศาไฟล่างบนเป็นเวลา เจ็ดถึงสิบ นาทีครับ Lady Finger Homemade หาซื้อยากใช่ไหม ทำเองสิครับ อืม วิ หอม อร่อยมาก
Nice.
เรามาดูต้นทุนของ Lady Finger กันนะครับวัตถุดิบใช้น้อยมากนะครับ มีอยู่สี่ตัวจะมีไข่ไก่ น้ำตาลทราย แป้งเค้ก น้ำตาล icing วัตถุดิบทุกตัวเราต้องใส่ค่ายิวไปด้วยนะครับ ยิวคือปริมาณวัตถุดิบจริงที่เราสามารถนำมาใช้ได้สูตรนี้ผมใช้ไข่สี่ฟองนะครับ น้ำตาลทรายร้อยกรัม แป้งเค้กหนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วก็น้ำตาล icing ประมาณ ห้าสิบ กรัมนะครับ ทำได้ทั้งหมด ยี่สิบสอง ชิ้นครับสูตรนี้ ต้นทุนอยู่ที่ สามสิบสี่บาทสิบสาม สตางค์นะครับ ต้นทุนต่อชิ้นนะครับก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งบาทห้าสิบห้า สตางค์นะครับ ถ้าเราต้องการให้ต้นทุนอยู่ที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของราคาขาย ราคาที่เหมาะสมต่อการขายต่อชิ้นนะครับ จะอยู่ที่ สี่บาทสี่สิบสาม สตางค์ สมมุติว่าถ้าเกิดขายชิ้นละ ห้า บาทก็จะได้กำไรนะครับ สามบาทสี่สิบห้า สตางค์ ลองไปเปรียบเทียบกับที่ขายตามท้องตลาดนะครับ ว่าชิ้นที่เป็นไซส์นี้นะครับ ราคาเขาขายแพ็คละเท่าไหร่มีกี่ชิ้นนะครับ